สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับพบกันอีกแล้วนั่นเองในวิดีโอนะคะ ก็วันนี้จะมาทำวิดีโอพูดถึงเครื่องสำอางนะคะ ที่ออนใช้แล้วซื้อใหม่แน่นอน หรือว่าได้ซื้อกลับมาใช้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบของคนว่าผิวเราจะชอบอันนี้รู้สึกดีกับอันนี้นะคะ ราคาจะถูกจะแพงก็จะมีสลับปะปนกันไปนะคะผิวออนนะคะ ตอนนี้เป็นผิวธรรมดาก็คือไม่มันไม่แห้งนะคะ อยู่ที่ผิวกลางๆ นานๆทีจะมีสิวบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือจะมีปัญหาสิวผด เพราะออนชอบเอาผ้าห่มเน่ามาแบบคลุกหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้มีสิวผดมานะคะ โอเค วันนี้เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายนะคะ ว่าทำไมออนถึงชอบนะคะ แล้วเออออนใช้มันนานหรือยังความรู้สึกอะไรยังไงนะคะ อย่างแรกนะคะนี่ก็คือ Flawless Me นะคะ หลายๆคนน่าจะทราบกันว่าเป็นแบรนด์ของออนเองนะคะ ตัวนี้ก็คือ Flawless Me Vanilla Mousse Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้เป็นกันแดด ซึ่งมีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้ ตัวนี้เป็นกันแดดเนื้อมูส เป็นสีเนื้ออ่อนๆนะคะ เวลาทาเนี่ยคือมันจะปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็จะช่วยเหมือนกับว่าปรับผิวเราให้มันเนียนขึ้นกระจ่างใสขึ้น ตัวนี้ทาไปแล้วคือมันจะเนียนไปเลย และสิ่งที่ชอบมากเพราะอันนี้ออนคิดค้นพัฒนาสูตรกับทางนักเคมีเองก็คือตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นเนื้อมูสมันมีความยืดหยุ่นสูง ดังนั้นคนผิวแห้งไม่จำเป็นไม่ไม่ต้องกลัวเลยว่าเวลาแบบทาเข้าไปแล้วมันจะแบบเป็นขุยทำให้หน้าลอกนะคะ เพราะบางทีเนื้อมูสที่มันค่อนข้างไม่ไม่หยุ่ยอ่ะมันจะทำให้หน้าลอกได้ตรงนี้คือมันจะเป็นแบบอย่างนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะไม่ทำให้หน้าลอกแต่พอทาไปแล้วปุ๊บมันจะเนียนไปทั้งวันเลยนะคะ อันนี้ก็เหมาะคนผิวมันแล้วคือมันก็ควบคุมความมันด้วยที่สำคัญคือเออมันเขาเรียกอะไรนะ มันมีสารบำรุงมาในตัวนะคะ ก็คือมีตัวอะโลเวรากับเซนเทลล่าที่มันจะบำรุงให้แบบผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ เหมือนเราบำรุงทั้งวันประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ชอบมากราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบ กรัมค่ะ ตัวต่อมานะคะที่สองอันนี้อายมาก เพราะว่าหลอดเยินฝุดๆนะคะ ก็คือ บี บี Cream บี บี Cream ต่างจากกันแดดยังไง บี บี Cream เนี่ยมันจะมีความหนามากขึ้นนะคะ จริงๆ บี บี Cream เนี่ยมันก็คือถูกออกแบบมาเพื่อเหมือนแบบช่วยลดสำหรับเขาเรียกอะไรช่วยกลบสำหรับคนที่มีปัญหาพวกรอยสิวนะคะ มันคือ Blemish Balm นั่นเอง ตัวนี้ของ Fairy Drop นะคะ ขนาดรู้สึกจะ สามสิบห้า กรัมนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะคะ ราคาค่อนข้างสูงแต่ออนชอบมาก เพราะตัวนี้เนื้อมันจะเหมือนเหนียวนะ แต่ทาไปสักพักนึงมันจะเซ็ตตัวได้ดี พอเซ็ตตัวได้ดีปุ๊บเราตามแป้งตามอะไรลงไปอย่างเงี้ย มันจะติดทนทั้งวัน แล้วก็คือตัวนี้ถ้าใช้แล้วหน้าคือไม่หมอง สีไม่ drop ระหว่างวัน สำหรับออนไม่ทำให้หน้ามันขึ้นเลยนะคะ แล้วก็คนที่ผิวหน้ามันมากๆลองใช้ตัวนี้ก็บอกว่าคุมมันได้อยู่ คืออาจจะมีมันขึ้นบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นเยิ้มย้อยนะคะ ที่สำคัญคือตัวเนี้ยมันเนียนมันผ่องแต่ว่ามันไม่หนา นี่คือสิ่งที่ชอบมากๆ แล้วก็หลอดนึงใช้ได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ แล้วก็เออตัวนี้ขายตามพวกซูรุฮะ แล้วก็ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีเครื่องสำอางญี่ปุ่นขายเนาะ ตัวนี้เขาจะมีสองสี ก็คือมีออนใช้ออนใช้เบอร์แรกนะคะ เพราะว่าเบอร์ที่สองเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนผิวสีผิวเรียกนะผิวสองสี ส่วนเบอร์แรกเนี่ยจะเป็นผิวขาวเหลืองนะคะ ตัวนี้รันใช้ดีจริงๆ ออนมีมาประมาณสามหลอดแล้วนะคะ แล้วก็มีสต็อกอยู่ที่บ้านอีกสองหลอดนะคะ ออนชอบซื้อช่วงที่มันลดราคามันจะคุ้มมาก อย่างที่สามนะคะ นี้น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ นี่ก็คือ แม็ก นะคะ Skin Finish Natural นะคะ เป็น Mineralized Skin Finish Natural นะคะ ก็คือเป็นแป้งที่มีส่วนผสมของเอ่อ mineral คือพวกแร่ธาตุธรรมชาติต่างๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีใคร confirm นะ เท่าที่ออนเห็นยังไม่มีใคร confirm ว่ามีรองพื้นผสมไหมแต่สำหรับออนออนว่ามีเพราะมันติดหน้าได้ดี ที่สำคัญคือหน้ามันจะเนียน ตัวนี้นะคะอยู่ในตลับใช้มาน่าจะเกินห้าตลับแล้วหมดสนิทนะคะ ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย ก็ตลับหนึ่งใช้ได้ประมาณสองเดือนกว่านะคะสำหรับคนที่แบบทาแป้งทุกวันอย่างออนนะ เพราะออนทาทีออนทาแบบเผื่อมาถึงคอตรงนี้เลยนะคะ ได้ประมาณสองเดือน ตลับนี้อยู่ พันสองร้อย หรือ พันสามร้อย กว่าบาทนะคะ ราคาที่เคาน์เตอร์ไทย เหตุผลที่ชอบตัวนี้เพราะมันให้ความเนียนที่ดีมาก คือปกติอย่างเงี้ยออนทากันแดดเสร็จออนก็ตามตัวนี้เลย คือเนียนทนทั้งวันไม่ต้องเติมอะไรมากมายนะคะ แต่ไม่ให้ความรู้สึกที่ว่าหนาหรือว่าเป็นคราบหรือว่าดูแบบไม่เป็นธรรมชาติ ตัวนี้คือผิวมันจะแบบเผยผิว แต่ว่าเนียนแล้วก็ติดทนที่สำคัญคือสีไม่ drop เคล็ดลับในการเลือกตัวนี้นะคะ เลือกสีที่สว่างกว่าเฉดสีเราอะหนึ่งเฉดสี เพราะว่าตัวนี้สักพักหนึ่งมันจะ drop ลงมา ดังนั้นถ้าเราเลือกสีพอดีเป๊ะกับสีผิวเราเนี่ย มันจะ drop แล้วมันก็จะทำอาจจะทำให้หมองได้นะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆ อันนี้ก็ซื้อได้ตามเคาน์เตอร์แม็กทั่วๆไป หรือว่าอาจจะฝากซื้อจากอเมริกาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ในส่วนของ blush on กับ highlight นะคะ ก็ยังเป็นของ แม็ก อยู่เหตุผลเพราะเขามี blush on มี highlight แบบให้เลือกเยอะมาก เพราะว่าคือไม่ใช่เพราะว่าเขาเรียกอะไร มีสีตั้งแต่แบบแทบจะขาวสุดยันเข้มสุดคือ สามสิบ สี่สิบ สีเขาก็มีดังนั้นคือไม่ว่าจะสีผิวไหนนะคะ undertone อะไรยังไง เราสามารถเข้าไปแล้วเลือกได้เลยนะคะ ราคารู้สึก เก้าร้อย กว่าบาท ถ้าจะไม่ผิดหรือพันกว่าบาทแล้วไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ blush on ของ แม็ก เนี่ยออนมีอยู่น่าจะประมาณเกือบเกือบสิบสี ไฮไลท์มีอยู่ประมาณ สอง สาม สอง สาม สอง สาม ตลับนะคะ ก็คือใช้มาตลอดเพราะว่ามันมีสีให้เลือกเยอะที่สำคัญคือมันติดทนนาน คือซื้อไปแล้วมันคุ้มค่ากับเงินที่เสียแพงแต่ว่าคุ้มนะคะ สีโปรดของออนของ แม็ก นะคะ ก็คือ Pink Swoon นะคะ ใช้มาน่าจะประมาณ สามสี่ ตลับและใช้เฉพาะสีนี้นะคะ ก็ซื้อใหม่ได้เรื่อยค่ะ มาถึงตัวสำหรับการสร้าง จมูกปลอมนะคะ หรือว่าการเสริมดั้งแบบว่าง่ายๆภายใน สาม นาทีนะคะ ตัวนี้ก็คือเซซานนะคะ หรือว่าเซซานเน่ไม่รู้นะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวไฮไลท์นะคะ ที่ทำ shading จมูกนะ อย่างนี้ออนก็ใช้ ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนที่ออนจะใช้ตรงนี้นะคะ สร้าง shading นะคะ แล้วตัวสีขาวเนี่ยก็คือจะ light ตรงตรงตรงเขาเรียกอะไรสันจมูกเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้เราจมูกจมูกมีแบบสันขึ้นดูมีมิติขึ้นนะคะ คือใครที่อยากรู้ว่าถ้าทำจมูกมาแล้วหน้าตาเป็นไงก็ลองลองไฮไลท์ตัวเองดู หรือว่าใครที่ไม่กล้าทำจมูกไม่กล้าฉีดอะไรทั้งสิ้น ก็ไฮไลท์กันดู หรือว่าใครทำแล้วอยากจะโด่งขึ้นมาอีกธรรมชาติเกินไปก็ทำได้เลยนะคะ อันนี้คือใช้มันคุ้มจริงๆมันดีมากๆนะคะ ซื้อได้ตามวัตสันบางที่ที่เขามีขายซูรุฮะเอกมัยนะคะ แล้วก็พวกร้านหิ้วร้านนำเข้าต่างๆนะคะ อันนี้ตลับละประมาณ สามร้อยห้าสิบ กว่าบาท ไม่เกิน สี่ร้อย นะ ถ้าจำไม่ผิดคุ้มมากๆ คือใช้ได้นานมากๆค่ะ จริงๆเขามีแปรงมาให้ด้วยแต่ว่าทำหายไปนะคะ อันนี้น่าจะใช้ประมาณ สาม ตลับได้แล้วค่ะ แล้วก็จะซื้อต่อแน่นอน มาถึงมาสคาร่านะคะ ตัวนี้รีวิวกันไปแล้ว จริงๆตัวอื่นก็รีวิวกันไปเยอะแล้วนะ ตัวนี้ก็คือ Maybelline นะคะ Falsies เป็นแท่งสีม่วง ตัวนี้คือเขาเคลมว่ามันเหมือนเราเราปัดขนตาปลอม เอ้ยเขาเรียกอะไร เหมือนเราปัดมาสคาร่าแต่ได้ลุคที่ติดขนตาปลอม ซึ่งนี้ confirm ว่ามันจริง เพราะหลายๆรูปที่ออนไม่ได้ติดขนตาปลอม คนก็ถามว่าแอนนี้ขนตาปลอมหรือมาสคาร่าค่ะ ก็ confirm ว่าใช้แท่งนี้แท่งเดียวนะคะ คือจริงๆมีแท่งอื่นที่หนาอย่างนี้ด้วย แต่ราคาสูงกว่าดังนั้นออนก็ขอเลือกอันนี้ดีกว่า เพราะถูกและดีจริงๆ แท่งนี้อยู่ที่สามร้อยกว่าบาทได้มั้งประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามันดีจริงๆ แล้วมันก็ติดทน มันให้ความรู้สึกแพรเป็นแบบเป็นแพรเลย แล้วก็ฟูเหมือนขนตาปลอมนะคะ แท่งนี้มันเลิศจริงๆ Maybelline Falsies นะคะ มาถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออายไลเนอร์ ขาดอายไลเนอร์นี่เหมือนขาดใจเราเชื่อว่าหลายๆคนต้องเป็นเนาะ ก็อายไลเนอร์ยี่ห้อโปรดนะคะ ที่ใช้อยู่ก็คือของ Cosluxe นะคะ หรือว่าอ่านว่า Cosluxe ว่า Cosluxe Cosluxe ประมาณนี้นะคะ อ่า ให้ดูกันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ จริงๆรุ่นนี้คือออกมารุ่นแรกนะคะ จะเป็นรุ่นหัวเมจิกนะคะ สำหรับใช้กับขอบตาบน ซึ่งอันเนี้ยสีดำสนิทติดทนนานมีรีวิวไปดูกันได้ค่ะ แล้วตัวนี้แท่งที่สองเขาเพิ่งออกมาได้ไม่กี่เดือนนี้เอง นี้เป็นดินสอ เป็น auto pencil ก็คือไม่ต้องเหลาเราหมุนเอานะคะ และเขียนขอบตาล่าง มันติดทนมาก คือให้คนที่ใช้ของตั้งแต่หลายพันจนมาถึง เจ็ดสิบแปดสิบ บาทมาลองใช้แท่งนี้ที่บอกว่าไม่ work ไม่ work ไม่ work เจอแท่งนี้เข้าไปบอกว่า work ที่สุดเท่าที่ลองใช้มา คนนั้นคือหนังตามันมาก เขาบอกว่ามันอาจจะไม่ได้แบบติดทั้งวันเหมือนอย่างหนังตาออน แต่ว่ามันมันน้อยที่สุด มันเลอะน้อยที่สุดสำหรับเขาแล้วนะคะ ส่วนตัวออน อันนี้ขอบตาบนเป๊ะทั้งวัน อันนี้ขอบตาล่างเป๊ะทั้งวัน ที่สำคัญคือราคาแท่งอยู่ที่ประมาณ ร้อยสองร้อย บาทนะคะ ก็ดูจากใน Facebook ของเขาได้ เดี๋ยวออนจะลงรายละเอียดไว้ในข้างล่างนี้นะคะ ว่ามัน work จริงๆ มันติดทนจริงๆ มันถูกมากๆ ใช้มาเกินสิบแท่งเราแน่นอน อันนี้เกินมากๆ แถมแจกจ่ายชาวบ้านชาวเมืองเต็มไปหมด อันต่อมาทรามาสคาร่าคิ้วนะคะ ตัวนี้มาสคาร่าคิ้วบางทีเราเขียนคิ้วแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าออนเนี่ยเป็นคนมีขนคิ้วค่อนข้างยาวและสีเข้มนะคะ แล้วก็คิ้วค่อนข้างหนา ดังนั้นบางทีออนเขียนเฉยๆเนี่ยมันจะดูไม่เป็นแบบไม่เป็นธรรมชาติ ออนก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ ทับเข้าไปเนี่ย ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นมาสคาร่าคิ้วของ Maybelline นะคะ เป็นสีน้ำตาลเขาจะมีสามสีให้เลือกนะคะ ตัวนี้มัน work จริงๆ work มากๆนะคะ ราคาถูกด้วยหาซื้อง่าย คอนซีลเลอร์กับไฮไลท์ใต้ตานะคะ ก็จะมีสองอันนะคะ ก็ยังเป็น แม็ก เหมือนเดิม ตัวนี้นะคะ กระปุกกลมๆ ตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้วว่าข้างหลังก็เลือนไปหมดแล้วนะคะ คือมันเป็นคอนซีลเลอร์เนื้อครีมที่แบบทาใต้ตาแล้วปาดปืกอะรอยดำรอยคล้ำทุกอย่างหายเกลี้ยงนะคะ หายไปเลยจริงๆ ตัวนี้คือเขาได้รับรางวัลเยอะมากๆ เห็นหลายคนก็ใช้มากแล้วมันดีมากๆ อันนี้มาเป็นประมาณตลับที่สามนะคะ มัน work จริงๆ มีหลายเฉดสีด้วยไปดูกันได้นะคะ ตลับกลมๆแบบนี้ ส่วนอันนี้นะคะ เพิ่งได้มาลองเล่นอันแรกแต่ว่าจะซื้อใหม่นะคะ ตัวนี้เป็น Prep and Prime Highlight นะคะ ซื้อที่ไทยรู้สึก เกือบพันหรือว่าพันต้นๆ ไม่ไม่แน่ใจนะคะ นี่ซื้อจากเคาน์เตอร์ที่ชิดลมนะคะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์ที่แบบเป็นหัวแปรงอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาทาใต้ตาทำไฮไลท์ตามทั่วหน้าต่างๆนะคะ รู้สึกเขาจะมีสามสี ออนใช้สีเอ่อ Radiant Rose นะคะ มันจะกลางๆ คืออมชมพูนิดนึง ตัวนี้ก็จะใช้ไฮไลท์ใต้ตาสำหรับวันสบายๆ อย่างวันนี้ออนก็ใช้ไฮไลท์ใต้ตานะคะ แล้วมันก็จะกระจายแสงให้มันดูแบบผ่องขึ้น แต่ว่ามันจะไม่ได้ปกปิดอะไรมากมายนะคะ ขนตาปลอม เห็นคนถามกันเยอะใช่ไหมแต่ด้า <laughs> ก็คือของ Choice นะคะ หรือว่า Choice by Nessie หรือว่า Nessie Choice นะคะ เป็นวิจำหมดแล้วอายเขา ก็คือเป็นแบรนด์ขนตาปลอมที่นำเข้ามาจากไต้หวันนะคะ อันนี้รู้จักกับทางเจ้าของเขาด้วยนะคะ เขาก็จะแบบตอนแรกออนไปซื้อของออนเองก่อนแล้วแบบปรากฏเจ้าของติดต่อก็อ้าวมันแบรนด์เดียวกันนี่นะเพราะออนก็ใช้ของเขามามาหลายมาหลายกล่องก่อนที่จะรู้จักเขานะคะ อันนี้มันดีมากคือกล่องละสิบคู่นะคะ เขาขายเป็นกล่องเป็นแพ็คนี้กล่องละสิบคู่ กล่องละสองร้อยห้าสิบบาท เฉลี่ยแล้วคู่ละยี่สิบห้าบาท คือคุ้มมาก แล้วก็แกนเนี่ยจะมีทั้งแกนเอ็นแกนไหมนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบบางๆ คือดัดอะไรได้ตามสบายนะคะ แล้วมันก็จะไม่ไม่หนาไม่หนักตานะคะ แล้วก็มีลายให้เลือกแบบเป็นสิบสิบร้อยร้อยลายเลย ที่สำคัญคือถูกมากและดีมาก ขนตาปีตั้งแต่แบบธรรมชาติสุดยันหนาแบบไปออกงานเล่นลิเกอะไรได้เลยอันนี้นะคะ Choice by Nessie รายละเอียดอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะคะ นี่อีกตัวหนึ่งที่คนถามกันเยอะๆนะคะ ก็คือ Etude นะคะ Etude ตัวนี้คนถามกันเยอะมาก เพราะเวลาทาเนี่ยมันจะเหมือนเราทาลิปติก แต่มันไม่เชิงลิปติกโดยตรง มันจะแบบ ให้ความรู้สึกแบบจุบุจุบุนิดนึงอ่ะ อันนี้ออนก็ทา Etude ตัวนี้นะ คือมันจะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นเหมือนลิปมันกึ่งลิปติกนะคะ จะจะมีความวาว แล้วก็บำรุงให้ความชุ่มชื้นไปในตัว อันนี้ราคาจำไม่ได้ เพราะว่าซื้อตอนเซลล์มาประมาณ สองสาม แท่งนะคะ รู้สึกจะ สี่ร้อย หรือเปล่า หรือ สามร้อย ประมาณนี้นะคะ มันคือ Etude Dear My Essence in Lips Talk นะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อเพิ่มแน่นอนค่ะ ลืมลืมบอกว่านี้ใช้มาแล้วประมาณสี่แท่งค่ะ ลิปมันบำรุงปากนะคะ สุดท้ายก็กลับมาไต่หลังที่ ดี เอช ซี ลิปครีมนะคะ ตัวนี้เป็นลิปมันแท่งแบบนี้นะคะ ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากสำหรับออนนะ แล้วมันก็แบบพกพาง่ายที่สำคัญคือแท่งไม่แพงแท่งละประมาณ สามร้อย กว่าบาท แต่ว่าหาซื้อยากนิดนึงก็คือต้องสั่งพวกร้านแบบในอินเทอร์เน็ตเอาเนาะ เพราะว่าเขาไม่มีเคาน์เตอร์แล้วนะคะ อันนี้ใช้มาแท่งที่สามแล้ว มันเลิศจริงๆนะ มันไม่มีกลิ่น มันไม่อะไร มันแบบสบายๆอะไรเงี้ย นี่เลยอายไลเนอร์ที่เป็นแบบว่า glitter eyeliner นะคะ ก็คือของ Urban Decay อยากได้มากแล้วก็ได้มาแล้วสีเงินนะคะ ชื่อว่าสี Glam Rock หรือเปล่า รู้สึกจะชื่อสี Glam Rock นะคะ ตัวนี้มันแบบวิ้งกระจายมากที่เห็นรูปแบบตาวิ้งหนักๆ ก็คือจะใช้อันเนี้ยเขียนด้วยนะคะ แต่ว่าวิธีป้องกันก็คือจะไม่เขียนชิดในตาทีเดียวเพื่อไม่ให้ไอ้กากเพชรเนี่ยมันหล่นเข้าไปในตา ยิ่งถ้าใส่คอนแทคมันจะแบบอันตราย มันจะเคืองมากทำให้ตาแดงได้นะคะ อันนี้พี่โต้ซื้อมาให้จากอเมริกานะคะ ก็ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าบาทที่นั่นได้มั้ง ที่ไทยรู้สึกน่าจะบวกขึ้นมาหรือว่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ลองลองดูกันได้นะคะอ้อมีขวดใหญ่เลยนะคะ ที่เป็นแบบว่าตัว แม็ก นะคะ Charge Water นะคะ ก็คือจะเป็นสเปรย์ที่มันฉีดแล้วให้แร่ธาตุบำรุงผิวนะคะ ให้ความชุ่มชื้นกับผิว และทำให้เครื่องสำอางติดทนนานนะคะ แต่ว่าลืมเอาขวดใหญ่มา วันนี้ก็เลยมีขวดเล็กนะคะ ตัวนี้ออนใช้มาน่าจะประมาณเกิน สี่ห้า ขวดแล้วแน่นอน เพราะว่าชอบมากคือฉีดก่อนลงแป้ง จะช่วยให้แป้งติดทนนานมาก พอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บฉีดอีกครั้งนะคะ ก่อนออกจากบ้านมันก็จะแบบหน้าเด้งทั้งวันนะ ไม่ต้องเติมเลยเช้าเย็นๆของออนนะคะ ขวดนั้นรู้สึก เก้าร้อย กว่าบาท แต่ว่าใช้ได้หลายเดือนอยู่คุ้มมากๆ อายแชโดว์นะคะ อันนี้ก็เป็น อายแชโดว์วิงวิงนะคะ อันนี้จะเป็นวิงละเอียดก็คือของ Etude นะคะ เป็น อายแชโดว์ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันนะคะ เนี่ยเป็นวิงละเอียด คืออันนี้ทาไปออนชอบอายแชโดว์ที่เป็นแบบเนื้อครีมนิดนึงนะ มันจะแบบวิงวิงดีนะคะ นี่เป็น Etude เนื้อละเอียด ส่วนอันนี้จะเป็นวิงกระจายนะคะ วิงกระจายนี้ก็คือของ Canmake รุ่น Zero Stars Eye นะคะ ก็คือจะเป็นแบบวิงหนักๆอย่างตาที่วันนี้ก็ใช้ใช้ Canmake ตรงนี้ทาทาอายแชโดว์วิงวิงพวกนี้แนะนำว่าเราควรลงอายแชโดว์ที่เป็นแบบฝุ่นหรือเป็นแบบแป้งนะคะ ก่อนแล้วทาพวกนี้ทาเพราะถ้าทาพวกนี้โดดๆอย่างเดียวมันจะทำให้เป็นคราบ ดังนั้นเราลงแบบฝุ่นแบบแป้งทับก่อนแล้ว ตบพวกเนี้ยเข้าไป หรือว่าบางทีลงแบบฝุ่นตามด้วยอันนี้ตบอันนี้วิงทั้งวันวิงกระจายจริงๆค่ะ มาถึงของถูกที่ตอนนี้ซากแบบว่าดูสภาพไม่ค่อยดีนะคะ นี่ก็คือ Etude นะคะ Drawing Eyebrow นะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ เชื่อว่าทุกคนหลายคนไม่ใช่ทุกคนหลายคนต้องใช้ มันดีจริงๆอะราคามันถูกมากด้วยแล้วดูดีหายไปหมดแล้วอะเดี๋ยวต้องซื้อใหม่นะคะ นี่มันใช้แล้วแบบเลิศเวอร์อะธรรมชาติสวยงามมีแบบแปรงให้ในตัวราคาอยู่ร้อยสองร้อยต้นๆอะไรอย่างงี้ได้มั้งมันมันดีจริงๆนะ ใช้มาสองสามแท่งแล้วเดี๋ยวจะซื้อใหม่ค่ะ ปิดท้ายนะคะไปด้วยอันนี้นั่นเองก็คือกาวติดขนตาปลอม เวลาที่เราใช้อะไรใกล้ๆตาอยากแนะนำว่าให้ใช้อะไรที่มันแบบค่อนข้างปลอดภัยนิดนึงเพราะบางทีอะไรที่มันเข้าตาไปเนี่ยมันแบบปัญหาเยอะเลยอะมันอันตรายมากกับดวงตาเรานะคะเพราะดวงตาเรามีอยู่คู่เดียวเนาะมันไม่คุ้มอะอันนี้ก็คือกาวติดขนตาปลอมนะคะดูโอนั่นเองที่ที่ที่เคาน์เตอร์แม็กเขาจะใช้ยี่ห้อนี้เลยนะคะทำให้ออนรู้จักยี่ห้อนี้ก็เริ่มซื้อมานะคะอันนี้ก็ซื้อมาจากร้านเดียวกันจากร้าน Daisy Choice ที่ขายขนตาปลอมนะคะเขาก็จะมีขนตามาให้เลยไม่ค่อยแนะนำให้ไปซื้อร้านมั่วๆแบบตามพวกประตูน้ำเลยถ้าถ้าไม่ใช่ร้านที่เราแบบรู้จักหรือสนิทนะเพราะว่ามีคนหลายคนเจอของปลอมมาแล้วคือหน้าตาเหมือนกันทุกอย่างแต่ประสิทธิภาพคนละเรื่องเลยแล้วก็ขายขายราคาของจริงด้วยนะก็ระวังนิดนึงก็ควรจะซื้อจากร้านที่แบบเชื่อถือได้นะคะหรือว่าไปซื้อจากเคาน์เตอร์แม็กเลยก็ได้เขามีขายเหมือนกันแต่ว่าราคาก็จะสูงกว่านะคะนี่เลยกาวติดขนตาปลอมด้วยว่ามันทนมากแล้วก็คือมันไม่แสบตามันไม่อะไรแถมมันจะมีแบบบำรุงไปในตัวด้วยนะก็ประมาณนี้ค่ะยังไงเดี๋ยววันนี้วิดีโอยาวมากนะคะก็จบกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจะจัดมาเป็นแบบสกินแคร์ให้ดูกันค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ